สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ฟังผู้ชมนะครับผมอาจารย์กิติภูมิตักศิลานะครับเป็นอาจารย์ ประจำสถาบันตักศิลาของเราครับมีอาจารย์ยาเป็นผู้อำนวยการสถาบันนะครับท่านใดที่ชื่นชอบในศาสตร์การดูดวงต่างๆนานานะครับมีหลายๆศาสตร์หลายๆแขนงให้ท่านได้ เลือกที่จะเรียนนะครับอาทิเช่นเลขเจ็ดตัวเก้าฐานโดยผมประจำในศาสตร์นี้แล้วก็มีเลขเจ็ดเลขเจ็ดตัวสี่ฐานทักษะก็จะมีอาจารย์อ้อยมีอาจารย์ยาท่านอาจารย์ยาก็จะสอนด้านด้านโหราศาสตร์การ การผูกเลิกวางวางยงวางยานต่างๆนานานะครับมีทักษงทักษะด้วย มี มีหลายๆคณะอาจารย์นะครับมีอาจารย์หมวยสอนไพ่ ทาโร่ไพ่ยิปซีนะครับ มีแล้วก็มี มีการพลักหน้าทงหน้าทองมีอาจารย์บอลพลิกชีวิตหลายๆหลายมีอาจารย์อานนท์นะคือฮงจุ้ยนะครับหลายๆคนนะครับอยู่ในที่ได้นี่คร่าวๆให้ยกตัวอย่างให้ฟังนะครับท่านใดที่อยากจะ ชื่นชอบในศาสตร์พวกนี้ก็ติดต่อสอบถามโทรมาเบอร์ใต้คลิปนี้ได้นะครับผม เราสถาบันของเราเน้นเรียนจบแล้ว ยึดเป็นอาชีพเสริมได้หรือเอาอาชีพจริงก็ยังได้นะครับผมได้หมดเลยนะครับ เรียนจบแล้วใช้งานได้จริงครับ ถ้าพิสูจน์ได้ครับอลองเข้ามาโทรเข้ามาสอบถามสอบถามได้ว่าเปิดคอร์สไหนเวลาไหนอะไรอย่างนี้และวิชาไหนมีโทรเข้ามาได้เลยนะครับผมอามาเข้าเรื่องกันในศาสตร์ราหูพารวยศาสตร์ที่จับดาว ในอากาศ หรือจับดาวในในโทรศัพท์ให้แปลเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าวแต่ละวันแต่ละมื้อกันนะครับอามาเข้าเรื่องในวันจันทร์ ที่เจ็ดอังคารที่เจ็ดกรกฎาคมนะครับผมมีสี่ดวงดาวเช่นเคยนะครับดวงดาวดวงแรกนะครับยังอยู่ยังทรงอยู่นะครับคือดาวพุธนะครับอีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวเสาร์นะครับ มาต่อควบคู่กันมาก็คือดาวศุกร์นะครับเลขหกนะครับ ควบคู่กันมาอีกดาวหนึ่งก็คือเลขห้านะครับสองดวงดาวดวงนี้นะครับถือว่าเป็นดวงดาวที่ดีคู่ทรัพย์คู่โชคหกห้านี้ครับนำไป อยู่ในเบอร์โทรศัพท์ก็ถือว่า work เลยนะฮะอันนี้สองดวงดาวนี้ถือว่าเป็นเป็นคู่ที่ดีคู่ที่ดีประสบความสำเร็จในด้านการเงินหรือด้านความรักนะครับตรงนี้นะนะครับยิ่งประกบท้ายอยู่ด้วยสามตัวท้ายนี่ยิ่งดีใหญ่เลยนะครับจับคู่ นะครับสี่หกนะครับ เจ็ดห้านะครับสี่เจ็ดนะครับหกห้านะครับสี่ห้านะครับเจ็ดหกนะครับจับอย่างนี้หรือจับสามตัวแบบนี้นะครับลองไปเสี่ยงทายเสี่ยงโชคกันดูนะครับ ผมจะมีลิงก์ไลน์กลุ่ม นะครับเอาไว้ให้ท่าน ได้เข้ามา มาพิสูจน์กับผมได้ว่าผมจับดาวได้จริงไหมมีการวางตัวเลขและไหล คณะอาจารย์หลายๆแอดมินนะครับในเชี่ยวชาญด้านศาสตร์ต่างๆในด้านตัวเลขในการการให้ตัวเลขไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่ครับอันนี้เบอร์โทรของผมก็คือเบอร์ไลน์ส่วนตัวนะครับศูนย์ หก สาม หก สอง เก้า เจ็ด สี่ ห้า หนึ่งแล้วก็จะมี ไลน์รวมนะครับอยู่ใต้คลิปนี้นะครับหรือไม่เข้าใจก็มีมีเบอร์โทรอยู่ใต้ใต้คลิปนี้ก็คือเบอร์โทรสถาบันติดต่อสอบถามมาได้นะครับผม นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นย้ำนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ นะครับลองพิสูจน์กับผมดูได้นะครับเชิญเข้ากลุ่มเนี่ยครับได้เลยนะครับผมวันนี้ผมขอจบคลิปนะเพียงเท่านี้นะครับขอให้ท่านจงสุขภาพแข็งแรงนะครับตุ มั่งมีสีสุขเฮงๆรวยๆกันนะครับผมสวัสดีครับผม